ที่ทีมที่ แปด นะคะ
ครับ
ทีมนี้เสียงปรบมือดังๆต้อนรับ Monster Kids
Monster King
Now everybody dance. Run that shit back, bitch, I'm stylish. Black top, big t-shirt, Billy. Watch on my wrist, but I want that thing. Niggas talk crazy when I pull up in sight. Mile high, run that shit back, bitch, I'm stylish. Black top, big t-shirt, Billy. Black top, big t-shirt, Billy.
ปรบมือให้กับ Monster Kids เฮ้เฮ้เฮ้
เสียงกรี๊ดเกรียวกราวอย่างเช่นเคย
นึกว่าจะจบท่าขี่หลังกันแล้วก็สัมภาษณ์เลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวน้องๆเถิบขึ้นหน้านิดนึงนะคะ สีผมเราเมื่อวานเป็นสีนี้ไหม สีม่วงไหมเมื่อวานเป็นอย่างนี้ไหมครับ
หนามขนาดนี้
มีการเปลี่ยนทรงผมด้วยนะทุกคนเมื่อวานคือทรงนี้หรือว่าเปลี่ยนสีเฉยๆ
เออนี่
เมื่อเมื่อวานไม่ใช่ทรงนี้ครับ
อ๋อ เปลี่ยนทรงด้วยโอ้โหเท่มากเลยนะคะเท่ไหมคะ
ตัวไม่คุ้นเลย เจ๊มากด้วย
คือแบบสวยหล่อเท่ทุกคนเลย เป็นสีที่รวมกันแล้วมันดูมีความเป็น monster แบบสุดๆเลยนะคะ ถามน้องหน่อยดีกว่าว่า ตื่นเต้นไหมวันนี้ ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น
อ่า เดี๋ยวก่อนจะพูดคุยกันให้น้องๆแนะนำตัวหน่อยดีกว่า เมื่อวานยังไม่มีโอกาสได้รู้จักแต่ละคนเลย เริ่มฝั่งพี่บอยก่อนเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อมอนเตอร์ภูริครับ อายุ เก้า ปี
เอ๊ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมอนสเตอร์ไคล่าจ้า
Yeah.
สวัสดีค่ะ เจอเกรซค่ะ
Monster Grace.
เกรซค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมอนสเตอร์เชอร์เอมค่ะ
เออ
Monster Shark.
สวัสดีค่ะ ชื่อมอนสเตอร์พัชชาค่ะ
โอ้โห
Monster พัชชา
สวัสดีครับ ชื่อมอนสเตอร์แคมปัสครับ
เอ อ
สวัสดีค่ะ ชื่อมอนสเตอร์เร็วจังค่ะ
Woo!
สวัสดีค่ะ ชื่อมอนสเตอร์วิกกี้ค่ะ
อ่า อย่างนั้นเวลาสัมภาษณ์จะต้องเรียกว่า Monster M แล้วก็ Monster Boy ด้วย แบบนี้โอเคไหม โอเค Monster M อยากจะถาม Monster ว่า <laughs> มีอะไรอยากจะบอกกับผู้ปกครองหรือว่าคุณครูที่เขาสนับสนุนเราไหมคะ อยากจะขอบคุณหรืออยากจะบอกอะไรคุณครูไหม
ขอบคุณที่ทุกคนเออเชียร์ถึงวันนี้ด้วยนะครับ
แล้ววันนี้กับเมื่อวานวันไหนตื่นเต้นกว่ากัน
วันนี้ครับ
เอ้ย
อ่าวันนี้เลยเหรอ แล้วตอนประกาศผลเมื่อวานรู้สึกยังไงบ้าง
พอรู้ว่าเขารอบแล้ว
รู้
เออ
รู้สึกดีใจมากเลยครับ
เราเราใช่คนที่กระโดดกระโดดกิ้งตีลังกาอยู่ตรงนี้ไหมโอ้โห
ใช่ครับใช่ครับ
เมื่อวานเห็นเลยอยู่ตรงนี้
เออ monster ตัวนี้นี่เอง
ซุกซน
ทุกสนมาก
จริงๆเลยนะคะ อีกสักหนึ่งคน ใครเป็น monster ที่แสบที่สุดในนี้ คนไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็คือแคมปัสเหรอ ก็คือเราเองเหรอ
ผมครับ
อ่าโอเคปรบมือให้น้องๆเดี๋ยวเราเจอกันช่วงประกาศผลนะคะ
กับ Monster Kid
นี่คือ
ขอบคุณ
ครับ
Monster Kids
ครับ
แสบจริงแสบจริงมอน